จนอกเลยมาทนถูกเดียวแรงเศร้า รักพวกเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินเหมือนแมวสิ้นวีแววปลาย่างไม่มาข้างคืนดึกเดินละฉันยอมซบเซา ป่านนี้เขาคงกอดเมีย กอดลูกรู้ดีว่าเราทำไม่ถูก
หาอยู่หากินนะสู
ความพันผูกนั่นมันยังฟังจะอายโอ้ยบรรลุตนสูตรเลยเนาะ
อำเป็นห่วงเธอเนาะ ลองกับพี่
เจ้ากระสร้างบรรลุตนสูตรเจ้านะ มาพอให้ละดีใจน้ำแน่มาพอให้ละดีใจน้ำแน่ไก่มาแว่พอได้ถามได้เอิญยะเมินหน้าในนี้น้องผู้นี้ยังอยู่พระท่านใจถึงมันมีสิทธิ์ไหลให้ลำลองขึ้นบา วันวางนั้นมีบ้างไหมพี่
เขาพูดถึงผมแล้ว
ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างหน่อยเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม รักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์ละฉันยอมรวมตัว
กดไลค์กดแชร์กดแชร์กดแชร์
ใจว่าชั่วรักผัวชาวบ้าน ทนอดกลั้นอยู่อย่างท
ไม่ได้มันได้อยู่
รมาน
เออ กูได้ฟรีแล้วได้ฟรีแล้ว
ถูกประจาน เมียน้อยก็ยังคอยคุณเอาเต้นไปทนายเต้นไป หัวใจวุ่นละยามนอนว่าเวหัวใจวุ่นละยามนอนว่าเวอุกใจเดอุกวันพันวางสิว่าวางบ่นอได้จะรอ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 ได้จะรอรอแล้ว รอเรา นอนรอผัวเขาเอา มันแสน ลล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 ล
เดี๋ยวเอาเข้าว่าไปรีวิวสบู่กันเนี่ยช่างเช้าเนี่ยราคาเบาๆเนี่ย
โอ้ยมาเต้นบรรลุตนสูตรบรรลุตนฐานะบรรลุตนหน้าที่การงานเลย เอาตัวมือทำไมเอาตัวมือให้หนัง
เอาของเฟิร์นกำนังมาขายเลย
เอาโอเครอแป๊บที่รักคำแพงขารอสักครู่
เอาเฟิร์นบีบีมาเลย
โอเคไม่เอาบีบีหรอกเอาน้ำยาอาบน้ำเอาน้ำยาซักผ้า
บอ เดี๋ยวข่อยจะเอาขึ้นไปบอกทั้งเวทีข่อยจะเสนอเจ้าเลย
เดี๋ยวหาก่อนหาของอยู่นี่
เอาเฟิร์นบีบีก่อนเอา
อาชีเอาน้ำยาซักผ้านะของเพิ่นน่ะนะ
เอาเฟิร์นเด้อ
นี่ไงคนที่ซื้อให้เราเออ
ใช่
พ่อแมนพ่อแมนพ่อแมนข่อยติดสัญญาเอาลงแม่พ่อใหญ่แอนฮาน
เราต้องซื้อ
เอาลงทนายเอาลง
ของนี่เขา
อันไหนเมียนไหน
เดี๋ยว
เขาฟรี
เอายุ่นใส่ละน้ำยาซักผ้ามาที่นี่ ฮะ
อะไรนะครับ
จะเอาไปไงอ่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวทนายหาก่อน
ขอนี่ น้ำยาซักผ้าบ่
แม่นน้ำยาซักผ้า เพิ่นกำลังขายอยู่เฮาก็ขายคือเพิ่น
คืออะไรวะ
ขายของ
ตึ้ง สวัสดีค่ะที่รักคำแม่ข้องก่อนค่ะ
ของขวัญด้วย
เดี๋ยวลดอุณหภูมิก่อน
ส่งของขวัญให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะเปิดปิดการมองเห็น
อย่าไปตัวเพิ่นถอดมันบ่ปิดดอกการมองเห็นนั่น
ไม่เอา
ไปบอกไปทัวร์ตัวให้มู่ส่งของขวัญให้ดีดี มันจะปิดการมองเห็นนะครับอยู่นั่น
ยาซักผ้าเหรออ้าว
มันสิปิดแค่นี้
มันคืออะไรครับขาว
มันบ่ปิดจักเทียดอก
ทานได้นะเลยน้ำยา
เจ้าอยากได้เงิน
เอามาขอหน่อย
ฮะ
พี่ขอหนึ่งอัน
มันคืออะไรน่ะ
อาที่รักคำแพงทองก้อนขาวันนี้ฝากน้ำยาซักผ้านะคะสักครู่ค่ะ
มันอยากทางนะเจ๊มันอะไร โน่นไปกล่องแล้วกล่องให้คนละกล่อง
ยืน
ขอให้ไปทาหน้า
อันเดียวกันอีกติ
อย่าโชว์เยอะอย่าโชว์เยอะอย่าโชว์เยอะ มันจะปลิว
คำแพง
เอ้า
อันนี้เหรอ
ถูกต้อง
ตกงานแล้วแหละคำแพง
ทำไมล่ะ
เพราะว่าอยู่กับเจ้าของกิจการ
เขาจ้างเธอเหรอ
เพราะอยู่กับเจ้าของกิจการ
เขาจ้างเจ้าบ่
รีบหน่อย
เพราะอยู่กับเจ้าของกิจการ
ไปล่ะ
คุณเฟิร์น
เอาก็คอยก็อยู่คือกันละนี่เห็นบ่ ไม่ได้คอยเอาอุณหภูมิกล้องขึ้นก่อนได้ กล้องข่อยมันเป็นอีหยังวะ
อย่าไปเลี้ยงควาย
เดี๋ยวได้ไปแน่วันเสาร์นี้แหละ
ไปใส่
แล้วเราจะเข้าบ้านผือไหมหรือไม่เข้า
ไม่เข้าค่ะ
น้องเขาโอ๊ตมาไหม
ตกงานไปเถอะคำแพง
ไม่ใช่หนูเอารถมากันไหม
น้องเขาโอ๊ตมาไหม
ไม่ใช่เดี๋ยวเจ๊ให้ที่อยู่ไปแล้วก็ส่งไปเจ๊เอาของ
ไล่ออก พรุ่งนี้ไล่ออก
เดี๋ยวไปหานะครับ อยากเลี้ยงวัวด้วย
เลิศ เลิศไม่เหมือนทนายพัฒน์เลยทนายพัฒน์น่ะ หน้าไม่ให้แล้วยังอยากติดดิน
นี่อะไรเจ๊เฟิร์น
ทนายพัฒน์น่ะหน้าไม่ให้แล้วยังอยากติดดิน
เขาไปส่งน้ำตาล
ตาเป็นอะไรกันดู
เดี๋ยวค่อยไปจัดการคุณเฟิร์นก่อน เธอตกงานแน่
โอ เค ไปขายของกันนี่
เธอตกงานแน่คำแพง
เอาบอกไปหลดแนวไหนมันสิเป็นไปทัว ที่รักขาวันนี้จัดโปรโมชั่นน้ำยาซักผ้า EM หอมนุ่มละมุนหอมกลิ่นดอกไม้ในราคา200
เธอตกงานแน่คำแพง
บาท10ห่อค่ะ200 บาท10 ห่อค่ะที่รักคำแพงค่ะวันนี้ถ้าแตกพันบ้านเพิ่นสิให้คอยอีกบ่อยแผ่นนี่
จริง ต
ไอ้พี่เนี่ยค่ะ
อนนี้ค่อยดังมากค่อยกำลังจะขายของเดี๋ยวเขาจะขายแข่งเจ้าเลยเจ้าเตรียมตกกระป๋องได้
ว่าดังจังไหนไปฟ้อนอยู่งานเขา มันก็สิดังอยู่หรอกไปเต้นใส่สูทอยู่งานเขา
เธอเตรียมตกได้เลยคำแพง
170 บาทคูปองเข้าค่ะบ่าย 3 โมง170 บาทใครได้ราคานี้คนเลยค่ะที่รักกระแพงทองก้อนขาก็ได้ถือแต่ อะ แมนบอกคือสิถือแน่ครับ ที่รักคำแพงขาวันนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ10ถุงในราคา200 บาท6ถุงละ10 บาท170เอาพวกเจ้าได้มาตัวใส่170เดี๋ยวนี้ว้าที่ราคาทนายพัฒน์
อหย่าง
คู่ปองเขาคู่ปองเขาคู่ปองเขา คูปองน้ำยาซักผ้าเข้าค่ะที่รักคำแพงทองก้อนขาวันนี้ใครได้คูปองส่วนลด30 บาทรีบกดเลยในตะกร้านะคะที่รักคำแพงทองก้อนขาเดี๋ยวหนูจะดีตะกร้าให้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยค่ะ ปึ้ง ที่รักขา 4,000 คนนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำยาซักผ้า EM หอมกลิ่นละมุนนะคะ English Pear ค่ะ หอมกลิ่นดอกไม้อ่อนๆ เป็น 2 in 1 ซักได้ แล้วก็เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มในตัว ที่รักคำแพงทองก้อนขาวันนี้จัดโปรโมชั่น 10 ซอง
FC เดี๋ยวผมก็จะขายนะ สู้กับคำแพง
อย่าเฝ้าสูอย่าเฝ้าสูขายซอยก่อนอย่าเฝ้าสู
เตี้ย
อย่าเฝ้าสูที่รักขา10 ซองในราคาหอมจริง ๆ เห็นปะค่ะ หอมมากค่ะที่รักขา10 ซองในราคา200 บาท ทนายทนายตะกร้าขึ้นฮอตแล้ว
เอานี่
ก็ไม่เป็นไร
เจ้าว่ามาข่อยได้ของฟรี
อ่ะ
มีสักขีพยาน
มีสักขีพยานเด้ สวัสดีค่ะแบรนด์เคเวนนะคะอ่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ทนายพัฒน์ขา เป็นสักขีพยานนะพี่นายพัฒน์วันนี้หวังซื้อได้ไงมาฝากพี่
ขอบคุณมากเลยครับผม
พี่จะไปคำแพงกับหนูไหม พี่คำแพงไปกับหนูไหมให้ทนายพัฒน์ไปด้วยไหม เดี๋ยวไปพร้อมพี่เฟิร์น งง ของฟรีเด้เอาให้เด้เช็คไทยเด้
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ เจ้าของแบรนด์เข้าใจดี อันนี้ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ไม่เป็นไรนี่
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวแบรนด์เคเวนจะไปหา น้ำหอมเคเวน
มี
น้ำหอมเคเวน
เดี๋ยวมีของกำแพงไหม
มีเดี๋ยวให้ที่นู่น
วันนี้มีไหม
ไม่มีวันนี้ไม่มีวันนี้ให้ตาจันทายพัฒน์
ไม่มีนะ
ให้คนหล่อไปก่อนนะ
ไม่มีนะของเรานะ ไม่ใช่ถ้ามีของกำแพงอ่ะฝากผมได้ เดี๋ยวผม
ไม่ต้อง
หายไหม
ไม่หาย เดี๋ยวผมดูแลให้
อ๋อดูแลให้
ใช่ผมดูแลอย่างดี เดี๋ยวพี่ไปส่งขนส่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะหาย
ต้องฝาก
ใช่
แต่ว่าผ่านผมเนี่ยโอเค
เดี๋ยวนะหนูถามแป๊บนึงได้ไหมสองคนนี้เป็นมิตรไหม
เจ้าไว้ทั้งหาย
มิตรไหมพี่
มิตรภาพ
มิตรภาพอ๋อ โอเคมิตรภาพ
คือผมเนี่ยเป็นคนที่น่าจะถือตลอด พอเจอกำแพงเนี่ย
ปุ๊บ
สั่งให้ทำอย่างนั้น สั่งให้ทำอย่างนี้อย่างเงี้ย
อ่า
พี่ระวังพี่เป็นเจ้าของแบรนด์ สั่งให้ปล้น
โอ้โหจริงเหรอมิตรนะนี่
จริง ใช่
มิตรนี่มิตรนี่มิตรนี่หรือมิตรนี่
ใช่
งง
โอเคนะ
ฝากแบรนด์ด้วยนะคะเดี๋ยวไปเจอกับคำแพงนะ KN
24เขาจะไปกำแพงวันเสาร์เนี่ย
ใช่เดี๋ยวเจอกัน ไปกับแม่เฟิร์นไปกับแม่เฟิร์น
โอเคไหมโอเคไหม
โอเค
โอเคนะโอเค
ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ที่รักคะอย่าเพิ่งฟังทนายพัฒน์พูดอย่าเพิ่งฟังทนายพัฒน์พูดค่ะที่รักคะตอนนี้ที่รักกดสั่งซื้อน้ำยาซักผ้าก่อนนะคะตอนนี้หนูจัดโปรโมชั่นให้นะคะใครที่ได้ราคาเท่าไหร่บ้าง20 ซองเอ้ยมา20
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ได้แล้วเมื่อกี้ได้แล้ว เดี๋ยว
ซองยัง
ได้แล้วใช่ไหม
สิบซอง
ได้แล้ว ได้แล้วไม่เป็นไร ได้เมื่อกี้10
ทนายตะกร้ากำลังจะขึ้นฮอต999ไปให้แม่เฟิร์นดูด้วย
นายเจ้ากลับก่อนนะ พอดีมีธุระ
บอกแม่เขาเลย
ผู้ใดเฮ็ดแก้วแตก
ยัง
ผู้ใดเฮ็ดแก้วแตก
ทำอะไรอ่ะ มันน่ากลัวจัง
ผู้ใดเฮ็ดแก้วแตกเนาะ
สวัสดีครับ
ทำไม
ทำอะไรอ่ะ
รอเลย
โอ้ยเธอน่ะเธอไลฟ์กับเมีย เดี๋ยว
อันนี้แฟนใหม่
ไหนนี่บอก
คำแพงเสียใจด้วยนะ
เดี๋ยวบอกคำแพงนี่ เนี่ยเธอทำให้ฉัน
เดี๋ยวอันเนี้ยเมียใหม่ ส่วนอันเนี้ยเมียเก่า
คำแพง เธอน่ะ เป็นมือที่สามของฉันกับชายพัดนะ
แม่คะ แม่ทำไมแม่ใส่ชุดเดียวกับหนูเลยล่ะ
แล้วเขาจะแยกออกไหมอันไหนคำแพงอันไหนนิกกี้
เดี๋ยวนะ คำแพงเธอน่ะไม่ได้เลยนะเธอเขาบอกว่าเธอแซบชายพัดบอกว่าที่เขาไม่เลือกฉันน่ะเพราะว่าเธอแซบ
อะไรตามบอก
ด่าฉันไม่สวยอ่ะฉันไม่โกรธนะเว้ยด่าไม่แซบอ่ะมันไม่ได้
ตามบอกหุ้งบอกใช่สิเพราะว่าทนายพัฒน์เขามารอแต่ปลาร้าฟรีที่บ้านหนู
อันนี้คนใหม่สว่างจ้าเลย
เออ
นี่คนใหม่สว่างจ้าเลย
นี่คนเก่า ก็ด่างบอกว่าแม่ทำไมใส่เสื้อสีเหมือนหนูมาสั
เขาใส่สีแดงแล้วเขามีออร่านะ
ทำไมใส่เหมือนกันใช่ไหม เดี๋ยวจะไปไลฟ์ด้วยเดี๋ยวจะไปไลฟ์ด้วยนะ เธอแย่งแฟนฉันเดี๋ยวฉันจะไปไลฟ์กับเธอ
โอ้ขวัญละเมียน้ำอินฟูพะเยพัด
เขาสิค้นไปกรุงเทพเบิร์ด
โอ้ยอย่า
เขาจะค้นไปหาเจ้า เขาจะไปหาเจ้าอยู่บ้านเขาจะไปค้นจากกรุงเทพไปเบิร์ด
เดี๋ยวจะใส่ชุดสีแดงให้ควายขวิดนะ
ทนายพัฒน์เจ้าบอกเพิ่นเลยว่าข่อยเสียไปลงน้องเหมือนเลย
เออเจ้านำเลยเจ้านำเลย
ลง
อะไร
เจ้าบอกค้นสู่ป่าไว้ทาเลย
เออเอาไปลง
เมาสาไปเด้อเจ้าเมาสาไว้
เออไปลงตมมดเลยผู้ใดใส่สุดมาดีๆข่อยสิบอกให้ลงตมมดเลย
เจ้าไปเมาสาไปเลย
โอเค
โอเคปะ
โอเค เอาละให้ข่อยขายของซะพ่อใหญ่พัดเจ้ามาซอยข่อยขายของนี่มาเจ้าข้าตาเอกท่าเอกเธออยู่นั่นเหรอโอ้ย
เอาเบิดไปเบิดไปเต็มไปของน่ะเหลืออะไรบ้าง
เอานี่บอกแม่นิกกี้ที่เรามักเอาข้าวไปลงเพจนะบ่
ใช่เปิดประวัติอินฟูสาวคำแพงทองก้อน
เอาเราหนีก่อนเอาเราหนีเอาเราหนีไปก่อน
ย่าน
เอาเราหนี เอาเราหนี
กลัว
เดี๋ยวเปิดประวัติสาวคำแพงมือที่สามเป็นนิกกี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาบ่ต้องเอามานั่บ่ต้องเอาละมาพร้อม
ขายยังขายยังขายของขายยังขายยัง
ที่รักคำแพงทองก้อนขาวันนี้ใครอยากได้น้ำยาซักผ้าที่รักขาจัดโปรโมชั่น10 ซอง200 บาทในไลฟ์สดนี้เท่านั้นเดี๋ยวปักตะกร้าให้เลย
ที่ดูดมาจากตัว